พี่มาร์ช
จ๋า
ทำไมไม่ลงรูปเบลบน อินสตาแกรม บ้างเลยอ่ะ ลงรูปคู่อ่ะ
ตัวเองเรารักกันอยู่แล้วอ่ะทำไมต้องให้คนอื่นรู้ล่ะ
ก็ลงอยากลงรูปด้วยกันน่ะ
ครับครับโอเคครับเดี๋ยวพักกองสิบนาทีได้นะครับ
เออ หัวเหม็นมากเลยน้องเบลเนี่ย
เฮ้ยเออคนเป็นแฟนกันก็ต้องลงรูปคู่ด้วยกันดิ
ใช่
เหรอ
ไม่เห็นเกี่ยวเลยไม่ต้องลงอ่ะ
เออ เลยเนาะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเรามาถกเรื่องนี้กันใน Gang 'Ment Boys Meet Girls พฤหัสนี้กันละกัน
พฤหัสนี้นะคะหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม
ทางช่อง GTH ON AIR ค่ะ
อืม
อ่าพอแล้วเข้าเข้าฉากต่อไป
อ่ะตากล้องกล้องกล้อง
ตากล้องตากล้อง
ห้าสี่สามสอง action
หอมไหมคะ
หอมมากเลยที่รัก